นายนาย
อะไร
นายเด้าตูดทีเดี๋ยวให้ดอกไม้
ไม่
ให้หมดตัวเลย
ไม่เอา
โดขอดอกไม้หน่อย
อย่าเล่นมุกนี้
ขอดอกไม้หน่อย
ไม่
<coughs> อ่ะครับจะร้องเพลงอะไรร้องเลยครับ จะร้องอะไรครับ เอาเงียบ กดเปิดเพลงนี่ครับผมจะได้ยิน
เอา กลับ
เอา เอา ไอ้เหี้ย กูหาแป๊บ
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว
กูให้มึงร้องกูไม่ได้ให้มึงร้องกูไม่ได้มึง
แสงดวงดาวพรางพราวประกาย
มาเปิดเพลงมาเปิดเพลง
มามา
ไอ้เหี้ย
ไม่คิดว่ากูอายมั้ง
หืม
ไม่คิดว่ากูจะอายมั้ง
โหอายอะไรคนเยอะแยะ กูยังร้องเพลงเลย
มา
กูยังไม่อายเลยกูเข้า
ยังไม่อายเลย
The Voice ด้วยซ้ำเข้า The Voice ด้วยซ้ำ
นั่นเลย
ไม่เชื่อไปดูใน YouTube เลยเชื่อไปดูใน YouTube เลย
The Voice อะไร The Voice อะไรนะฮะ ซุปเปอร์สตาร์ป่ะ
เฮ้ยจริงมันมี The Voice มันมี
เฮ้ยจริง
The Voice ไม่เชื่อลองไปดูเชื่อลองไปดูใน
ใน
YouTube กูเลย YouTube กูเลย
จริงเหรอ อ่าไปดูเลยอ่าส่งลิงก์มาดิส่งลิงก์มา
เอาซีเอาซี
อยากเห็น อยากเห็นเย้ง
เนี่ยไอเทพทันเดอร์จุติไอคุณชูไอคุณเทพทันเดอร์จุติแม่งไม่เชื่อครับตอนนี้เราต้องมา
อ่าเร็วๆเลยนะเร็ว
มึงเอาไปดูเลยเอาไปดูเลย
เลย
ๆไหนวะ ไม่โหลด โอ้โห ดูวอลมีดูไว้ด้วยมีดูไว้ด้วย The
จะจดจำไว้ทุกๆครั้งช่วงเวลาที่เราฝันและวันดีๆฉันไม่มีวันลืม
The Voice อะไรล่ะเนี่ย
ฝากความหวังว่าเราจะคืนมาพบไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน
ดูชื่อห้องดูชื่อห้องดูชื่อห้องครับชื่อห้องครับได้ดูครับเขาให้ดูครับเขาให้ขึ้นคิวไปร้องครับ
แต่ลึกลงในใจ ได้ขึ้นคิวไปรอครับ ในหน้าร้อนวันวาน
เออใช่ว่ะ
อะไรวะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
วันไหนวะเนี่ย ผีคือเนี่ยเกมอ่ะ
ความบังเอิญบนทางเดินเดิมที่ฉันได้เดินผ่าน ผ่านมาเจอเธอเธอชวนกลับบ้านด้วยกันหน่อย
เฮ้ย
คิดคิดแล้วใจมันก็เริ่มสั่นสั่นแล้วหวั่นใจทุกครั้ง
วันเจอครับ
ภายในใจมันคงอัดแน่นเหลือจะเอ่ย
นี่มึงร้องอะไรวะ
บดบังความจริงด้วยกระเป๋าใบหนึ่ง ความ
เขาอ่าร้องเมื่อไหร่วะ อ้าว เงียบเงียบกูอีก
อืมไปร้องที่ The Voice มาเดี๋ยวพาไป
อ่า ส่งเสียงหน่อยครับ
ไปร้องที่ The Voice มาเดี๋ยวพาไป
ตาม
จะไปไหมล่ะ
จะไปอ่ะวันจันทร์ดีกว่ามั้ง
หมายถึงห้อง The Voice อะ ร้องเลย
ฮะ
กลัวอะไรคนเยอะแยะ
คนเยอะแยะเลยเหรอ
อืม
อ่าไปก็ไปวะเพลงเดียวด้วย
อืมอืม
หัวใจ แค่เธอตอนนี้จะเดินจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม Oh ไม่ฉันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป แต่ที่ฉันก็ทำได้ได้เพียงต้องยอม
ถ้าเธอจะลบ คำว่ารักในใจ ไม่ง่ายได้เหมือนลบกระ
จะบอกไอชูไงดีวะ
ฝังลึกลงไป
เสียงคนร้องนี่ก็หนวกหูเกิน
นี่มันหัวใจไม่ใช่ กระดาษ เปลี่ยนใจได้ไหม ไม่อยากเสียเธอไป อยากให้เธอมองหน้าฉันก่อน อย่าบอกเลิกกัน อย่าจากฉันไป มีรักกันอีกต่อจากนี้ ที่เคยพูดไว้ จะรักฉันนานนานนานเท่าไรจะรักไม่มีเบื่อ เก็บหมดทุกคำจำใส่หัวใจ เธอเคยสัญญาจำได้ไหม เขียนคำว่ารักใส่ใจของฉัน แต่วันนี้เธอนั้น ต้องการลบมันออกจากหัวใจจากฉันไป ลบมัน
คุณมึงแม่งป๊อต ก็คุณมันป๊อตไง ก็คุณมันป๊อตไง
ช่วยโหลดหน่อยหกบาท
ป๊อตแค่นี้ก็ป๊อตละแค่นี้ก็ป๊อตละ
part ละ part ละสองร้อย
ก็คุณมันป๊อตไง แค่นี้ก็ป๊อตแล้วเหรอครับ
เออกูบอกว่า
เออ
กูบอกว่าวันจันทร์นะ
วัน อย่าขอให้มันจริงเถอะ
จริงๆอ่ะวันจันทร์
โอ้เชื่อตายอ่ะ
ถ้า ถ้าถ้ากูไม่ร้องเนี่ยมึงทำอะไรกับกูก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปจิ้นกันไม่ดี
เออเอางั้นเลย
ไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจิ้น
อย่างนั้นเลยอ่ะ จิ้นเลยเหรอ
อ่ะ ไปกินหมูกระทะกูไหม จะเลือกอะไรระหว่างกินหมูกระทะกับกินกู อ่ะเงียบ
นะ
มึงจะเลือกอะไร
และ เอาใหม่ดิเอาใหม่
มึงจะเลือกอะไรระหว่างกินหมูกระทะกับกินกู
กิน
กูหมายถึงไปกินกับกู คิดอะไรเดี๋ยวโห
หมูกระทะ
<laughs>
มุกนี้กู เอ่อ อันนั้นละแบบกูเคยได้ยินละ จาก ดี วาย Warrior
อยากเดามึงมานานละ
อ่ะก็เออ
ไม่มีใครได้ยินหรอกอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เหนื่อยใจจริง